วันนี้มาพบกันนะคะในส่วนของการแนะนำวิธีการใส่หมายเลขหน้านะคะในงานเอกสาร Microsoft Word นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยพบปัญหานะคะในการที่จะ เรียงลำดับหน้าเอกสารนะคะ โดยที่จะกำหนดเลขหน้าให้มันแตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือหน้าปกเนี่ยจะไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่หมายเลข ในส่วนของคำนำสารบัญก็จะเป็นในส่วนของการใส่ตัวอักษรที่เป็นพยัญชนะอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งยังไม่นับเลขหน้านะคะ ในส่วนของเนื้อหาก็จะเริ่มต้นที่หน้าที่ 1 แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี วิธีการแทรกแบบแนวนอนลงไปด้วยนะคะ ในกรณีที่เราอยากแทรกแนวนอนลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะ ใส่หมายเลขหน้ากันยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็ไปที่โปรแกรม Microsoft Word นะคะ วันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ การใส่เนื้อหาคร่าวๆลงไปก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเคยได้ใส่หมายเลขหน้าไปแล้วจะสังเกตนะคะว่าเวลาเราใส่หมายเลขหน้าลงไปเนี่ย มันก็จะมีเลขหน้าปรากฏอยู่ที่หน้าปกนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันเกิดนะคะ คำนำก็ ไม่ใช่เลข2นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะคะ ในส่วนแรกก็เลยจะแนะนำนะคะ วิธีการแทรกเลขหน้าก็ปกตินะคะ ก็ วิธีการใส่เลขหน้าก็ไปที่แท็บเครื่องมือแทรกนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่คำสั่งหมายเลขหน้านะคะ เสร็จแล้วก็เลือกตำแหน่งว่าจะให้หมายเลขอยู่ณตำแหน่งใด ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้สั่งไปว่า ให้อยู่ที่ตำแหน่งบนนะคะ มันก็จะขึ้นเลขหน้าให้โดยอัตโนมัติก็คือเริ่มต้นที่เลข1นะคะ ในกรณีแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้หน้าปก มีหมายเลข1นะคะ ก็ให้ใช้คำสั่งที่เรียกว่าหน้าแรกแตกต่างกันนะคะ ลองติ๊กไปนะคะ จะสังเกตว่าแท็บ หน้าต่างข้างบนนะคะ ที่เป็นหมายเลขหน้า1ก็จะหายไป หน้าอื่นๆก็จะเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือการแก้ปัญหาเรื่องแรกก็คือหน้าปก จะไม่มีเลขหน้านะคะ ทีนี้ในส่วนของคำนำเป็นต้นไปล่ะ เราจะคั่นยังไงให้เป็นเลขอื่น ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเลขกอไก่เลยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นส่วนของการ สั่งภาพรวมทั้งหมดของคำสั่ง เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ เราจะใช้วิธีการแบ่งส่วนนะคะ แบ่งส่วนในที่นี้ก็แปลว่า ส่วนหน้าปกทำอย่างหนึ่ง ส่วนคำนำใช้อย่างหนึ่งแบบนี้นะคะ ในส่วนของหน้าเนื้อหาก็จะใช้คำสั่งอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการทำอย่างไรนะคะ ก็ออกมาจากหน้าจอของการแก้ไขเลขหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาในส่วนของหน้าปกนะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนหน้าปกกับคำนำก็จะเป็นคนละหน้านะคะ วิธีการก็คือนำเมาส์มาไว้ที่ส่วนท้ายสุดของหน้าที่1นะคะ ก็คือหน้าปก เสร็จแล้วเราจะทำการแบ่งส่วนนะคะ ก็คือตัด ไม่ให้มีการทำคำสั่งซ้ำกันนะคะ ก็มาที่แถบเครื่องมือเค้าโครงค่ะ เค้าโครงก็จะมีคำสั่งหนึ่งที่เขียนว่าตัวแบ่งนะคะ คำสั่งนี้เราจะแบ่งก็คือหน้าถัดไปก็คือเป็นการ แบ่งส่วนนะคะ ก็คลิกคำว่าหน้าถัดไป ก็จะสังเกตว่ามันตัดลงไปนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันตัดหน้าคำนำออกไป ถ้ารู้สึกว่าหน้ามัน ลันออกไปนะคะ ก็ขยับใช้ตัวลบได้นะคะ ให้มันกลับคืนมาตรงนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าเลขหน้าหายไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ต่อไปค่ะ คำนำก็จะเป็นส่วนเดียวกันกับสารบัญใช่ไหมคะ ก็นับไปว่าจะอยู่ตรงไหน ทีนี้ถ้าสารบัญมีมากกว่า1หน้านะคะ ก็เพิ่มได้นะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะคะของสารบัญ และเราจะแยกส่วนเนื้อหาออกนะคะ ก็ มาที่ส่วนสุดท้ายของหน้าสุดท้ายของสารบัญนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่คำสั่งเค้าโครงนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าตัวแบ่ง เสร็จแล้วก็หน้าถัดไปค่ะ เป็นการแบ่งส่วน ก็เหมือนเดิมค่ะ คือในส่วนของเนื้อหากับในส่วนของ หน้าสารบัญก็จะเป็นส่วนคนละส่วนกันแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาก็จะแยกออกไป ทีนี้ในกรณีที่เราจะทำการแบ่งส่วน ให้มันเป็น แนวนอนนะคะ เพราะตอนนี้กระดาษเราเป็นแนวตั้ง ถ้าเราไปสั่งแนวนอนเลยตอนนี้ก็จะมีผลกระทบต่อเอกสารทุกหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หลักการเมื่อกี้ก็คือการแบ่งส่วนนะคะ ก็คลิก คำว่าแบ่งส่วนก่อนนะคะ แบ่งหน้าก็จะสังเกตว่ามันแบ่งออกไปแล้วนะคะ พอแบ่งออกไปแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนแนวกระดาษให้เป็นแนวนอน ก็จะสังเกตว่าส่วนเนื้อหาที่1กับ ส่วนถัดไปก็จะแยกกันแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรา enter ลงไปนะคะ มันก็จะได้หน้ากระดาษ ที่2ถัดไปก็คือจะเป็นแนวนอนนะคะ ซึ่งมันจะมีผลกระทบถัดไปเพราะเป็นคำสั่งต่อเนื่องนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้หน้าถัดไปเป็น กระดาษแนวนอนนะคะ เราก็ต้องมีการแบ่งส่วน นะคะ ก็แบ่งส่วนตัด พอตัดส่วนเมื่อกี้ไปแล้วเราก็กลับมาให้มันกลายเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กระดาษแนวนอนแค่หน้าเดียวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ถัดไปนะคะ ก็จะให้เข้าใจลักษณะนี้นะคะ ว่าเราสามารถแบ่งส่วนได้นะคะ ทีนี้มาดูการใส่หมายเลขหน้ากันนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้หน้าปกเราไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของคำนำล่ะ เราจะใส่หมายเลขหน้ายังไง จะสังเกตนะคะว่าเลขหน้าจะเป็นยังเป็นตัวเลขอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็กลับมาที่แท็บเครื่องมือแทรกนะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่งหมายเลขหน้าเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือไปตอนนี้ตัวเลขเลขหน้าเราอยู่ด้านบนนะคะ ให้มาที่คำสั่งจัดรูปแบบหมายเลขหน้าค่ะ จะสังเกตว่าตอนนี้มันถูกสั่งโดยใช้คำสั่งว่าเป็นตัวเลขนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนจากตัวเลขหมายเลข 1 2 3 กลิ้งเมาส์ลงมานะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นกอไก่ขอไข่ก็ได้ หรือจะเป็น A B C ก็ได้ หรือจะเป็น ตัวเลขที่เราต้องการนะคะ ก็ในที่นี้เราต้องการก็คือกอไก่ขอไข่ ก็เลือกกอไก่ขอไข่นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราต้องระบุว่าให้เริ่มที่อะไรนะคะ ก็ต้องเริ่มที่กอไก่ หรือจะเริ่มที่ขอไข่นะคะ ก็เริ่มที่กอไก่ แล้วจะสังเกตเห็นนะคะว่า ตรงหน้าสารบัญเป็น ขอไข่นะคะ แต่ทำไม คำนำเราไม่ขึ้นนะคะ ด้วยเหตุว่าเมื่อกี้เราไปตั้งรูปแบบไว้ว่า มันจะกลายเป็น ข้างบนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ จะสังเกตว่าเมื่อกี้ที่เราไปติ๊กเครื่องหมายหน้าแรกต่างกันนะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายออก นะคะ ก็กอไก่ก็จะกลับมา เพราะว่าเมื่อกี้เราไปใช้คำสั่งรวมกับหน้าปกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจคำสั่งเบื้องต้นก่อนนะคะ ตอนนี้หน้าคำนำมาแล้วนะคะ ก็ปิดไป ก็เป็นที่ต้องการแล้วคำนำกอไก่ สารบัญขอไข่นะคะ สารบัญมี2หน้าก็จะเพิ่มไปขอควาย ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาค่ะ ก็จะสังเกตว่าเนื้อหาไม่มีหมายเลขนะคะ ก็ไปที่ แท็บข้างบนนะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้นะคะ ก็จะขึ้นมาที่แท็บส่วนของเลขหน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ ติ๊กคำว่าหน้าแรกออกนะคะ ก็จะเห็นว่าหมายเลขขึ้นมานะคะ เป็นหมายเลข4ซึ่งไม่ใช่นะคะ ในความเป็นจริงคือหน้าเนื้อหานี้จะอยู่หน้าที่4มันก็จะรันเป็นเลข4นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนก็กลับมาไปที่แท็บ หมายเลขหน้านะคะ แล้วก็มาที่จัดรูปแบบ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของหมายเลขนะคะ แต่ให้เริ่มต้นที่หมายเลข1นะคะ เปลี่ยนจากเลข4เป็นเลข1นะคะ ก็ตกลงค่ะ ก็จะสังเกตว่าเนื้อหาก็จะถูกรันมาที่หมายเลข1นะคะ ถูกต้องแล้ว ในกรณีนี้ถ้าเนื้อหาเรามีมากกว่า1หน้านะคะ ก็ สมมติว่าเรามีเนื้อหาใหม่ นะคะ Enter ไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อหาหน้า2เนื้อหาหน้า3เนื้อหาหน้า4นะคะ ก็ไล่ไป ทีนี้ในส่วนของหน้าที่เป็นแนวนอนนะคะ แนวนอนเนี่ยถ้าปกติแล้วเลขหน้าเราก็จะขึ้นด้านขวามือบนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา นำไปเข้าเล่มแล้วเนี่ยเลขหน้าจริงๆต้องอยู่ทางขวานะคะ ทางขวาด้านล่าง เพราะฉะนั้นวิธีการใส่หมายเลขจะ ทำไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้เทคนิค วิธีการใส่กล่องข้อความนะคะ มาที่แท็บเครื่องมือแทรก แล้วก็วาดกล่องข้อความค่ะ ก็วาดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ หมายเลขลงไปนะคะ ก็ จัดตำแหน่งกึ่งกลางเลขหน้าที่จะต้องขึ้น เมื่อกี้ถึงหน้า 7ไหมเอ่ยสมมติว่าหน้า 7 นะคะ เสร็จแล้วก็มาจัดรูปแบบกล่องข้อความนิดนึง ไม่เติมสี ไม่มีเส้นกรอบนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการหมุน จะหมุนด้วยองศามันก็ได้ หรือจะมาที่คำสั่งหมุนก็ได้นะคะ หมุนก็จะเป็นการหมุน เพื่อที่จะให้ตัวเลขมันอยู่ในทิศทางที่ต้องการนะคะ ซึ่งมันจะต้อง อยู่ในทิศ สมมติเราจะหมุนนะคะ หมุนนะคะตีลังกานิดนึง เพื่อที่จะให้มันมาอยู่ด้านขวาข้างล่างนะคะ ก็กะเอานิดนึงว่ามันจะอยู่ตรงไหนให้มัน เหมือนกับตัวเลข ตรงนี้นะคะก็คือหน้า 4 ตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้า 5 นะคะ ก็เปลี่ยนได้ ค่ะ ตามนี้นะคะ เวลาปริ้นออกมากระดาษก็จะเป็นแนวนอนนะคะ แนวตั้งค่ะทีนี้ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็แทรกหมายเลขหน้านะคะ ด้านบน เสร็จแล้วก็สังเกตนะคะว่าหน้าต่างกันให้ติ๊กออกนะคะ ตรงนี้หน้าเลขก็จะเป็นเลข 6 ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ก็เป็นการรันเลขถูกต้องแล้วเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลองนำไปปรับแก้ไขดูนะคะ มีข้อคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้นะคะ แล้วเดี๋ยว จะมาแนะนำอีกครั้งนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ